สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับ ที่ชีวิตคนหาปลานะครับผม บริเวณที่ผมถ่ายทำนะครับ คือบ้านโนนตาเซียนอำเภอบ้านเหลื่อมนะครับ จังหวัดโคราชบ้านเองครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมีหนึ่งเซียน หนึ่งคันฮะสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณนี้ครับผม รวมตัวกันแล้วรวมตัวกันแล้วครับผม เซียนแหเซียนแหมาเหมาบ่อกันอีกแล้วครับ น่าจะเป็นบ่อนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับเซียนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเซียนหยอดครับเซียนตึงครับ สวัสดีครับทุกเซียนครับ ขอให้ท่านมุนหมานครับมันหมานครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเซียนโจกครับเซียนโจก สวัสดีครับเด็กๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับเซียนครับ เซียนเดียว เซียนแสบ แสบขนาดพริกขี้หนูไหม
วันนี้ที่ออกงูออกจ้าหนึ่งมื่อเนี่ย
เฮ้ย
ออกหมูออกจ้างไม่รู้ครับ
ออกหน้าหมวด
ออกพร้อมหมวด
ออกความหมวด
ไปหากินข้าวกินน้ำพวก
เรื่องราววันนี้เราต้องดูกันนะครับชีวิตเซียนแห่ครับผม
โอ้ยส่วนนี้อะไรเด้อครับ สวัสดีครับ
มีเสียพ่อแขพ่อหมดแล้วว่า
เอาแล้ว
พรุ่งมือบ้านนี่เขาได้หลายวะ
กินข้าว
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
เมื่อวานที่ถาม เมื่อวานที่ถามก็คืออะไรดอนอะไรนะดอนเกษตรแล้วครับ
ดอกเกษตร
เดี๋ยวฮะขอคุยนอกคลิปครับ
หากินข้าวทีเดียวเลยนะ หากินด้วยกันพร้อมกันจริงๆเนี่ย
ขอคุยหลังไมค์แล้วกันนะครับ ถ้าถามเรื่อง ดอนเกษตรเมื่อวานนี้นะครับ พี่น้อง เราจะคุยกันหลังไมค์เท่านั้นนะครับผม
หน้าไม่กล้าคุยใช่ไหม ด้วยไปกับยายจีพุ่น
มารถเมื่อวานเนี่ย
มา
หลังจากออกดอนเกษตรเนี่ยรถผม ปั๊มติ๊กมีปัญหา
นั่น
คานดึกดักดึกดักโอ้ยเกือบไม่รอดดีนะไปอยู่แถวไอ้บ่อนะถ้าอยู่แถวบ่อตายพี่น้องเลย มารถลูกพี่เนี่ยวันนี้ผมมารถเซนพัทครับ ลูกพี่ผมอยู่สายวะ มาอยู่แต่เมียลูกพี่
ผู้ใดอยู่ไปซอยเนี่ยผู้ไปยัง
เอาขึ้นได้ครับผม
ได้ไม่เหลือ
ถ้าเป็นดอนเกษตรเมื่อวานนี่ได้ไหม
ได้ไม่อย่างเรา
รถยัง
วันนี้นะครับเรามาเปิดโลกทัศน์นะครับนะ ที่อะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> จำ <laughs> อำเภอบ้านเหลื่อมครับ โอ้บรรยากาศครับพี่น้องมุมนู้นก็จะเป็นป่าทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตไปสำรวจเส้นทางหน่อยครับ โอ้เมื่อวานนี้ก็ป่าอ้อยครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นป่าอ้อยอีกแล้ว ชีวิตเซียนแหเนี่ยป่าอ้อยเนี่ยชอบกันจริงๆเลยครับพี่น้อง
เอาลงเรื่อย
เราไปขอเข้าบ้านเพิ่นก็ได้ดอก
สวัสดีครับภรรยาเซนแสบครับผมมันหมานนะครับมันหมาน โอ้มุมนี้มีป่าที่เราสามารถนะฮะ พอจะเดินเข้าไปได้ครับพี่น้อง โอ้โห มุมการถ่ายทำก็ พอสมควรนะครับมุมนี้นะฮะต้องผุดผุดผุดโผล่ ผมถึงจะให้พี่น้องดูปลา เมื่อเขาดึงขึ้นมาลากขึ้นมาเดือดขึ้นมาครับพี่น้อง โอ้ โห ป่าอ้อยแถมมันด้วยครับพี่น้องโอ้ ไม่น่าจะได้ครับพี่น้องมุมนี้ ไม่น่าจะไปต่อได้ครับผม ชีวิตเรื่องราวนะครับของคนหาปลานะฮะ พาท่านผู้ชมนะครับมา ดูบรรยากาศ บริเวณหมู่บ้านนี้ มีทั้งอ้อยมีทั้ง มันครับผม ตรงนี้โผล่มาละโอ้โหโผล่ไม่ได้พี่น้องเลย ติดหมดเลย เส้นทางชีวิตคนหาปลานะฮะข้อมูลนะครับผมยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นปลา อะไรนะครับแล้วก็ คุยกันว่าจะเป็นบ่อหานนะครับประมาณ10กว่าเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเล่าสู่ฟังกันเรื่อยๆ ซุ่มโจมตีชาวแหมุมนี้สักหน่อยครับพี่น้อง ทีมงานที่มาเนี่ยครับก็จะเป็น ทีมเสื้อแดงนะครับ เสื้อแดงนั้นก็จะมีพวกเซียนเบี้ยวนะฮะแล้วก็ เซียนแสบนะครับเซียนโจก หน้าฝรั่งนะครับแล้วก็เซียนพัดนะฮะ เสื้อสีส้มท่านนั้นนะครับเซียนพัดที่กำลังคุยโทรศัพท์นะฮะ เขาให้ผมอาศัยรถมาด้วยครับผม ก็มีอีกหลายท่านนะที่ผมไม่รู้จักครับผมก็ เราก็จะมารู้จักกันหน้างานแล้วก็ อีก เซียนหนึ่งก็คือเซียนจิตนะฮะเซียนจิตนี่เป็นคนโทรแจ้งผมนะฮะ เพื่อมาบ่อนี้ แล้วก็เซียนหยอดครับผมทีมงานของพวกเขานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเราก็มาดูกันนะครับ ว่าเขาจะ มีปลาอะไรให้พวก เราชมมั่งครับผม อากาศดีเหมือนเดิมนะครับฝนก็เพิ่งหยุดตกนะครับก็ลินกันมานะฮะ 2-3 วันนี้นะครับ เขตแถวนี้นะฮะ ชัยภูมิโคราชได้รับอิทธิพลจาก พายุมาก็ว่าอ่านไป ชีวิตคนหาปลา มีสัญลักษณ์ แพอยู่ด้านหลัง รังรถ ซาเล้ง รังรถกระบะ ลุงเช้าตื่นมา เล่นออก ทุกวัน นี่อาหารของ เซียนแหครับพี่น้องครับของเรานี่ก็ จะเป็นในลักษณะนี้นะถ้าผมถ่ายทำคลิปคนหาปลามานะครับก็จะใช้แพของเขานะครับเพื่อเป็นโต๊ะอาหารนะครับ อยู่กันแบบนี้นะฮะ
เอามาครับกินข้าว
ครับขอบคุณครับ จะมีข้าวเหนียวนะครับ
มาแม่เนี่ยเจ้านี่เปิ้
ไม่ผมเรียบร้อยแล้วผม
เอา
พี่โจกเดี๋ยวไปใส่
กิน กับเส้นพัดมาแล้วครับ
ฮะ พี่โจก
มีไข่วันนี้เส้นหยอดนะฮะ
กินเขา ผมจะบอก มองไปหาปลามา
ไข่พะโล้ครับผม น้ำพริก
ปรึกษากันก่อนเดี๋ยววะ
ผักนะครับ ชีวิตเซียนแหนี่
ยังกินข้าวกินน้ำนี่หรอวะ
เนี่ยเพิ่นจะมา
ลงทุนทุกวัน
อันนี้
ซื้อบัตรบ่อนูน
มันแล้วไปเนาะมันกินข้าวหวาน
ซื้อบัตรบ่อนี้ไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า
เตี้ยไปใส่ปะ
เฮ้ย
ผมมันก็ข้าวเหนียวมา3 ติก2 ติกนู่นนะครับ
เส้นทางชีวิตเซียนแหนะครับ เราก็
ตักไปมาอย่างนั้นเลย
เล่าสู่ฟังกันไปเรื่อยๆ มุมด้านนี้
น้อย
วันนี้เซนเกียรติเซนพงษ์มาไหมครับเซนพงษ์
เจ๊ปงไม่มา
เซนพงษ์ไม่มาเหรอฮะ อ๋อเซนจิตบ้านเจ้าที่ใช่ไหมครับ เยี่ยมมากเลยครับผมปกติก็เห็นได้เอาเหล้าขาวไหว้ฮะ
อ๋ออันนี้เรากินกินข้าวเรา
อ๋อเอิ้นกินข้าวครับผมขอให้เซนจิตมันมาแล้วทุกท่านมันมานะครับผม
ไปล่ะ
มา
ครับผม
กินให้มันแล้ว ตาพัดไปได้เดี๋ยวรถกินหน้ารถเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรถเขามาแล้วกัน
นี่เป็นไงก็มีแต่เขาบ่มีเหตุ
รถมาแล้ว มานี่วะเนี่ย
มาไหมมาไหมมานี่ไหม
มีปัจจัยมีกันแต่น้อย
ตัวดีแต่ไม่เข้ามาเส้นนี้นะครับ หมายถึงเข้ามาเราก็ต้องหลบให้เขา เราก็ จะฟังเรื่องราวชีวิตเซียนแหในเช้าวันนี้นะครับ ผมก็ จะขออนุญาตนะฮะปิดกล้อง แรกนะครับในช่วงเส้นทางชีวิตคนหาปลานะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็เราจะไปพบกันอีก คลิปหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นคลิป การจับฉลากการจ่ายเงินหรือ การทำความสะอาดบ่อนะครับตลอดจนนะครับ ลุ้นปลาบ่อนี้จะมากน้อยขนาดไหน ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามให้กำลังใจผมมาโดยตลอด บ๊ายบาย